มีใบไม้มีดอกไม้หลุดรวมไปหมดแล้วนะคะ เราก็สามารถประดิษฐ์ดอกไม้กระดาษแบบนี้ไปติดติดติดให้เขาได้เหมือนกับทำผมให้กับเดวิดเลย สวัสดีค่ะ ครูพิงค์จากเพจครูพาทำค่ะ และวันนี้นะคะ ครูพิงค์ก็พาทุกคนนะคะ มาฟังนิทานแสนสนุกไปด้วยกันกับรายการล้อมวงเล่านิทาน โดยนิทานที่เอามาในวันนี้นะคะ คือเรื่องนี้เลย ทะเล นี่ ถ้าใครเคยได้อ่านนะคะครูพิงค์เชื่อเลยว่านี่จะต้องเป็นหนังสือนิทานเล่มโปรดในใจของใครหลายๆคนแน่นอนเลยค่ะ เพราะเป็นเรื่องราวที่อบอุ่นหัวใจมากเลย กับเรื่องเด็กชายผมดอกไม้ และเช่นเคยค่ะกับรายการล้อมวงเล่านิทานนะคะ ขอเชิญชวนคุณพ่อคุณแม่และเด็กๆนะคะ มาล้อมวงฟังนิทานไปด้วยกันเลย เพราะหนังสือนิทานนะคะเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้น คนสำคัญที่จะสร้างความสัมพันธ์ที่มีคุณภาพก็คือ คุณพ่อคุณแม่ ผู้ปกครองผู้เลี้ยงดูที่อยู่ใกล้ชิดกับน้องๆนั่นเองค่ะ เอาล่ะถ้าพร้อมแล้วเรามาฟังนิทานไปด้วยกันเลยดีกว่า เด็กชายผมดอกไม้ ว้าว เด็กๆเห็นอะไรบ้างคะในหน้านี้ มีรูปร่างหลายอย่างเลยใช่ไหม โอ้ มีใครเห็น แครอทบ้างไหม แครอทแครอท อันนี้เหรอ โอ้ คล้ายๆเลยนะเนี่ย มีใครเห็นดอกไม้บ้างไหม อันนี้เหรอ อ๋อ อันนี้เหรอ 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 เป็นได้หมดเลย <laughs> เอ๊ะครูพิงค์อยากรู้จังเลยว่ารูปร่างพวกนี้มันเกี่ยวอะไรกับเรื่องราวในนิทานของเรากันนะ โอ้ ตอนนี้มีใครเห็นดอกไม้แล้วหรือยังนะ ดอกไม้ มีตัวอะไรกำลังตอมอยู่ด้วยล่ะเนี่ย ใช่ มีคุณผึ้งด้วยนะ 1 ตัว 2 ตัวเลย โอ้โห พอมาหน้านี้เนี่ย ดอกไม้ยิ่งเยอะเต็มไปหมดยิ่งกว่าเดิมอีกนะเนี่ย มีดอกไม้ที่เด็กๆชอบบ้างไหมคะ ครูพิงค์นะชอบดอกไม้ อันนี้ <laughs> ถ้าเด็กๆชอบอันไหนก็หยิบไปได้เลยนะ หน้านี้มีดอกไม้เยอะมาก นี่จ้ะ เราไปได้เลย ตึ้ง นี่คือเดวิด เดวิดเป็นเพื่อนรักของผม เดวิดเป็นเด็กชายผู้มีเส้นผมเป็นดอกไม้ สวยงามมากเลย ผมนะชอบเล่นกับเดวิดมาก เพื่อนๆทุกคนเนี่ยนะ ต่างก็ชอบเดวิดกันทั้งนั้นเลย แม้แต่คุณครูโจนส์ที่จาม จามเพราะเกสรดอกไม้อยู่บ่อยๆ ก็ยังชอบเดวิดอยู่ดี นั่นเพราะว่าเดวิดเนี่ยนะ ทั้งอ่อนโยน ทั้งน่ารัก และสุภาพนุ่มนวล เหมือนกับกลีบดอกไม้บนผมของเขาเลยล่ะ เพื่อนทุกคนชอบเดวิดทั้งนั้นเลย เอ๊ะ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  ครูพิงแอบเห็นมีเพื่อนคนหนึ่งมุดอยู่ใต้โต๊ะด้วย มีใครเห็นเหมือนกันไหมนะ อยู่ตรงนี้เลย พวกเรามักจะใช้เวลาเล่นสนุกด้วยกันเสมอ ทั้งกระโดดในแอ่งน้ำ จำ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  ทั้งเดินเล่น แต่งเพลงด้วยกัน และบางทีก็วิ่งหนีเหล่าผึ้งตัวน้อยด้วยล่ะ ครั้งหนึ่งเนี่ยนะ เคยมีครอบครัวของนกน้อย มาทำรังบนผมดอกไม้ของเดวิดนานเป็นเดือนเลย <laughs> นึกถึงทีไรก็อดขำไม่ได้ทุกที <laughs> แต่แล้ววันหนึ่ง บางอย่างที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น ขณะที่ผมกำลังรดน้ำให้ดอกไม้ของเดวิดอยู่นั้น ก็มีกลีบดอกไม้กลีบหนึ่งหลุดร่วงติดมือของผมมา บ่ายวันนั้น เดวิดไม่อยากเล่นเหมือนอย่างเคย เดวิดหายไปไหนแล้วล่ะเนี่ย เด็กๆมีใครเห็นเดวิดบ้างไหมคะ ไม่เห็นเลยเนาะ เห็นแต่ดอกไม้ของเดวิดหล่นอยู่ตามทางเต็มไปหมด เกิดอะไรขึ้นกับเดวิดหรือเปล่าล่ะเนี่ย วันต่อมาเดวิดใส่หมวกมาโรงเรียน ทั้งที่เดวิดไม่เคยใส่มาก่อนเลย เด็กๆเห็นเดวิดไหมคะ เดวิดเขาใส่หมวกมาโรงเรียนด้วยนะวันนี้ อยู่นี่เอง เดวิดเงียบขรึม ไม่พูดไม่จา ทั้งที่เขาไม่เคยเป็นแบบนี้ เดวิดเปลี่ยนไปนะ คุณครูโจนส์ให้พวกเราถอดเสื้อคลุม ถอดหมวก แล้วก็ถอดผ้าพันคอออก แต่เมื่อเดวิดถอดหมวกของเขาออกนะ กลีบดอกไม้ก็ร่วงหล่นราวกับผีเสื้อกระพือปีกบิน เส้นผมของเดวิดเหลือเพียงกิ่งก้านไม้ที่แห้งเปราะและแหลมคม เด็กๆดูหน้าเดวิดสิ เขาเหมือนจะดูเศร้าๆเนาะ เดวิดไม่ยิ้มแย้มแจ่มใสเหมือนอย่างเคย เพื่อนทุกคนต่างถอยห่างออกไปจากเดวิด เพราะกลัวว่าจะโดนกิ่งก้านแหลมๆนี้เกี่ยวและข่วนเป็นแผล แต่ถึงผมจะโดนกิ่งก้านของเขาเกี่ยวและข่วนอยู่บ้าง นั่นก็ไม่ใช่ความผิดของเดวิดสักหน่อย แล้ว ผมก็ คิดอะไรดีๆออกแล้วล่ะ ผมขอพู่กันและกรรไกรจากคุณครูโจนส์ ในที่สุดผมก็มีวิธีช่วยเดวิดแล้วล่ะ <laughs> เด็กๆว่าเพื่อนคนนี้ของเราเขากำลังจะทำอะไรเพื่อช่วยเดวิดกันนะ เขาเริ่มจากระบายสี แล้วก็ตัดตัดตัด โอ้ตอนนี้ครูพิงเห็นเขามีกระดาษสีหลายรูปร่างเลยล่ะ จะเอาไปทำอะไรกันดีนะ ผมมีวิธีที่จะทำให้เดวิดกลับมาสดใสเหมือนเดิม โอ้วิธีนี้คืออะไรอ่ะ เอามาแปะแปะแปะให้เดวิดเหรอ โอ้ ตอนนี้เดวิดเริ่มมีรอยยิ้มขึ้นมาแล้วนะ ผมทำดอกไม้ให้เดวิดไม่หยุด เพื่อนๆทุกคนก็อยากจะช่วยเหมือนกัน ตอนนี้เดวิดกลับมาดูสดใสขึ้นอีกครั้งหนึ่ง เกือบจะเป็นเดวิดคนเดิมแล้วล่ะ <laughs> เพื่อนๆต่างช่วยกันเอากระดาษเนี่ยมาระบายสีแล้วก็ตัดเป็นดอกไม้ให้เดวิดแทนดอกไม้ที่หลุดร่วงไปนั่นเอง โอ้โห ทุกคนช่วยกันร่วมมือกันอย่างขยันขันแข็งเลยนะเนี่ย เดวิดก็ปลื้มใจดีใจจังเลย และแล้ววันหนึ่งผมก็สังเกตเห็นดอกไม้ดอกหนึ่งที่แตกต่างไปจากดอกอื่นๆ ไม่ใช่ดอกไม้กระดาษที่ผมทำให้เดวิดหรอกนะ แล้วก็ไม่ใช่ดอกไม้กระดาษที่เพื่อนๆทำให้เขาด้วยเช่นกัน แต่ว่า มันคือดอกไม้ของเดวิดเอง มีใครเห็นไหมจ๊ะ ดอกไม้ของเดวิดที่แตกต่างจากดอกอื่นๆ ครูพิงค์บอกใบให้ว่าเป็นดอกไม้สีเหลืองด้วยนะ แถมมีใบไม้งอกออกมาด้วย นี่คือดอกไม้จริงๆ ดอกไม้ที่เพิ่งผลิดอกเบ่งบาน และสวยงามกว่าที่เคยมีมา มาพร้อมกับคุณผึ้งตัวจิ๋วด้วยนะ <laughs> ดอกไม้ของเดวิดเริ่มผลิบานเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เรื่อยๆ เรื่อยๆ จนไม่นานนะ เหล่าผึ้งตัวน้อยก็กลับมาด้วยเช่นกัน รีบหนีแล้ว <laughs> แม้ว่าตอนนี้ผมดอกไม้ของเดวิดจะกลับมาผลิดอกบานมากมายแล้วก็ตาม แต่ผมเนี่ยก็ยังเก็บดอกไม้กระดาษเหล่านี้เอาไว้ เผื่อว่าวันใดวันหนึ่งเดวิดอาจจะต้องการดอกไม้กระดาษเหล่านี้อีกครั้ง เพราะเดวิดคือเพื่อนรักของผม และผมก็คือเพื่อนรักของเขาด้วยเช่นกัน จบแล้วค่ะ โอ้โห เป็นยังไง <laughs> ชอบไหมคะนิทานเรื่องนี้ ครูพิงค์เนี่ยชอบมาก เป็นเรื่องที่อ่านทีไรนะคะ ก็รู้สึก อบอุ่นนุ่มฟูหัวใจมากเลยเนาะ เป็นเรื่องราวของมิตรภาพ เป็นเรื่องราวของเพื่อนรัก ตอนแรกนึกว่าจะเป็นเพื่อนรักสองคนนะ ที่ไหนได้เรามีเพื่อนทั้งห้องเลยมีเพื่อนเยอะมาก จำได้ไหมคะว่าเกิดอะไรขึ้นกับเดวิดบ้าง เดวิดเด็กชายผมดอกไม้ของเราอยู่ดีๆวันหนึ่งดอกไม้ที่ผมของเขา มันก็หลุดร่วงไปเนาะ และเพื่อนของเขาช่วยยังไง เพื่อนของเขาก็ช่วยไป ขอ อุปกรณ์จากคุณครูโจร ขอพู่กัน ขอกรรไกร แล้วก็ทำดอกไม้กระดาษ เอาไปแปะให้เดวิดใช่ไหม แทนดอกไม้จริงๆของเขาที่มันหลุดร่วงไป พอเราเริ่มลงมือทำหนึ่งคนเนี่ยนะ เพื่อนๆก็ อยากจะมาช่วยด้วย กลายเป็นเพื่อนทั้งห้องช่วยกันทำหมดเลย จากหนึ่งคนทำอาจจะได้นิดเดียว แต่พอเราช่วยกันทำมากขึ้นมากขึ้น เราก็ได้ดอกไม้ให้เดวิดเยอะแยะเล ย นี่ ถ้าอ่านนิทานเรื่องนี้จบแล้วนะคะ คุณพ่อคุณแม่อาจจะลองชวนน้องๆ ช่วยกันทำดอกไม้ประดิษฐ์หรือดอกไม้กระดาษนะคะ ไปแปะแปะแปะกับกิ่งก้านไม้ที่บ้าน เผื่อว่ามีต้นไม้ต้นไหนนะคะ ที่เขาอาจจะมีใบไม้มีดอกไม้หลุดร่วงไปหมดแล้วนะคะ เราก็สามารถประดิษฐ์ดอกไม้กระดาษแบบนี้ไปติดติดติดให้เขาได้เหมือนกับทำผมให้กับเดวิดเลย นี่ หรือจะลองวาดรูปนะคะ เป็นหน้าของเดวิดก็ได้นะ แล้วก็มีกิ่งก้านไม้ นี่ยังไม่มีดอกไม้เลยให้เด็กๆเขาช่วยประดิษฐ์ดอกไม้ จะทำเป็นรูปทรงรูปร่างยังไงก็ได้เลยนะคะ นี่แล้วแต่จินตนาการของเขาเลยเหมือนหน้าแรกเลยนะที่ครูพิงชวนเด็กๆ ช่วยกันดูชวนทุกคนช่วยกันดูนะมันมีรูปร่างอะไรบ้าง เราก็สามารถอิงจากรูปร่างเหล่านี้ก็ได้นะคะ หรือจะทำรูปร่างดอกไม้ตามจินตนาการก็ได้เลย เอาแปะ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 ให้เขานะ โดยหนังสือนิทานเรื่องนี้นะคะครูพิง อยากให้ทุกคนได้ลองจับมากเลยอะทำยังไงดี <laughs> ยื่นออกไปได้ไหม <laughs> ไม่ได้เนาะจริงๆแล้วค่ะหน้ากระดาษเนี่ยเขาจะมีความนูนๆด้วยนะ ไม่รู้จะพอมองเห็นไหม เขาจะมีความนูนๆนะคะ แล้วก็ตัวกระดาษนะคะจะเป็นกระดาษที่ นุ่มมือมากอะครูพิงไม่แน่ใจเหมือนกันเพราะเขาเรียกว่าอะไรแต่มันจะมี texture คล้ายๆกับกระดาษสาปนๆมาหน่อย คล้ายๆกระดาษที่เราเอาไว้ระบายสีน้ำได้จับแล้วมันก็จะแบบ นุ่มมือมาก ก็อาจจะให้เด็กๆนะคะ เขาได้ลองสำรวจตั้งแต่ปกหน้ากระดาษหนังสือเลยเนาะลองสัมผัส พื้นผิวดูมันก็มีทั้งพื้นผิวขรุขระพื้นผิวเรียบๆ ไม่แน่ใจได้ยินเสียงไหม มันมีเสียงด้วยเนาะเวลาที่เราสัมผัสดู ให้เด็กๆเขาสามารถลองสัมผัสได้นะคะ เพราะว่าพื้นผิวสัมผัสเนี่ยกับหน้ากระดาษที่เป็นหน้าด้านในเนี่ยก็ได้แตกต่างกันด้วยเนาะให้ลองสัมผัสดูได้ นอกจากนี้นะคะ ชวนลองเรียนรู้เรื่องสีก็ได้นะคะ เอ๊ะมีใครเห็นดอกไม้สีแดงบ้างไหมนะ หรือว่า อันนี้เป็นดอกไม้สีอะไรกันนะ ชวนเขาเรียนรู้เรื่องสีไปด้วยกันได้ค่ะ แล้วก็อาจจะชวนเด็กๆนะคะ ช่วยกันคิดหาทางแก้ปัญหาให้เดวิดก่อนถึงหน้าเฉลยก็ได้นะ เอ๊ะเดวิดเนี่ยผมดอกไม้ของเขามันหลุดร่วงไปเนาะ จะช่วยเดวิด ยังไงได้บ้างดีนะ ผมของเขาเหลือแต่กิ่งก้านไม้ช่วยเขาได้ยังไงบ้าง หรือลองสอนเรื่องอารมณ์ก็ได้นะคะ อย่างตอนนี้เนี่ยที่เพื่อนๆเขาถอยห่างออกไปไม่กล้าเข้าหาเดวิดเลย เด็กๆว่าเดวิดจะรู้สึกยังไงบ้าง เขาคงจะเศร้าๆเนาะดูสิที่หน้าของเดวิด หน้าบึ้งเลยเนาะ แต่อย่างน้อย มีเพื่อนคนหนึ่งมีเพื่อนรักของเขาที่ยังคงนั่งอยู่ข้างๆเขานะ แถมเพื่อนคนนี้เนี่ยยังคอยช่วยหาวิธีแก้ปัญหา อยากจะช่วยให้เดวิดรู้สึกดีขึ้นด้วยนะคะ นี่แหละค่ะคือสิ่งที่เราเรียกว่าความเห็นอกเห็นใจคนอื่น หรือว่า empathy นั่นเอง เราสามารถเริ่มปลูกฝัง empathy ของเด็กๆ ให้เขารู้จักเห็นอกเห็นใจคนอื่น เอาใจใส่คนอื่น ผ่านนิทานเล่มนี้ได้ด้วยนะคะ ก็เป็นหนังสือนิทานที่ดีมากเลยเนาะได้สอดแทรกเรื่องราวดีๆที่สามารถใช้สอนเด็กๆได้อีกเยอะแยะมากมายเลยแหละ วันนี้ครูพิงเอามาเล่าให้ฟังสั้นๆ แต่จริงๆแล้วครูพิงจะบอกว่าหนังสือนิทานเล่มนี้มีทั้งรายละเอียด แล้วก็มีเรื่องราวที่เราสามารถสอนเรื่องการเห็นอกเห็นใจคนอื่น หรือแม้กระทั่งการอยู่ร่วมกันในสังคม ถ้าเราลองดูดีๆนะคะ อย่างในหน้านี้เนี่ยมีเด็กๆหลากหลายเลยเนาะ มีน้องคนหนึ่งที่เขานั่งรถเข็นอยู่ด้วยเห็นไหม มีเด็กบางคนที่เขาอยู่มุดอยู่ใต้โต๊ะด้วยนะ เด็กแต่ละคนเนี่ยมีความพิเศษไม่เหมือนใครเลยนะคะ แต่ละคนเนี่ยแตกต่างกันหมดเลย สามารถสอนเรื่องความแตกต่างระหว่างบุคคล และการช่วยเหลือเกื้อกูลกันได้ด้วยนะ สำหรับวันนี้ก็หมดเวลาแล้วนะคะ กับรายการล้อมวงเล่านิทาน ไว้พบกันใหม่ครั้งหน้าค่ะ เช่นเคยนะคะ ถ้าหากท่านใดมีข้อติชมหรือข้อเสนอแนะ ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปด้านล่างได้เลยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ